สวัสดีครับพี่น้อง gaming มาพบกับผม BB ในช่อง BlackBra Game วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Contraband Police นะครับแล้วก็ ต่อครับวันนี้ก็จะเป็นภารกิจวันที่ 5 จำได้ไหมทำอะไรไปล่าสุดจำไม่ได้ครับ มา
Готов Wariszu? Denaja kalicz ilio femadro na umilicja. A wie pier, nu, ać, robotcaja!
มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
Atajcie, mego opna ać kontrolaczka budku dal.
โอ้ กระจกแตกกระจุย
Potrzaju od dokumenty.
มา ตามสเต็ปเราเลยนะครับ เป็นประเทศโอเคนะครับ โอเค นะครับสัญลักษณ์โอเคตรงนะครับ ชื่อ โอเคตรง น้ำหนัก 30โอเค นะครับ ดูหน้าสิ มาดูประเภทรถ แต่เราไม่ต้องรีบ อาซาวี เป็นรถตู้ กันชน น้ำหนักรถ 32 ตรงโอเคมีสินค้าด้วยเหรอเดี๋ยวขอดูสินค้าหน่อยนะ โอ้โห เอ๊ะ กดอะไรนะ เอาไปกองตรงนี้ก่อนดีกว่า ได้ตรวจง่ายๆ อ้าว ที่ด้วยสิครับ
Silnego Tajnara.
เดี๋ยวก็นะ ดูสิ เตาแก๊ส2เมื่อกี้3โถส้วม1ปุ๋ย7 7ถังน้ำมัน1โอเค มาตรวจสภาพรถตั้งแต่ทะเบียนรถก่อนเลย มาดูทะเบียนรถ ทะเบียนรถโอเคไฟหน้ากันชนมีกระจกแตกนะ กระจกแตกนะครับ 1ยางอ้อยางแบนอีก1ไฟรถมี ไฟคือเป็นลายหรืออะไร แตกด้วย ลายนะ กระจกข้างมี ภายในรถอะ ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย เอกสารถูกต้อง ไปได้ อ๋อขอโทษที ลืม นะฮะ
Uksaja, a cioba czysta.
เก่งๆครับเก่งๆหน่อย นะ โอ้โหยอดเยี่ยมครับ ถ้าเขาไม่ผิดอะไรเราต้องให้ผ่านนะครับ อย่าไปกลั่นแกล้งนะครับมันไม่ดีนะครับไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ดีนะครับ กระจกแตกหมดเลย
Atajcie, do okna, ać kontrolaczka budku dal. Propszaju od dokumenty.
เอกสารหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Nie tato, ać zadon, aj!
เวละเวละ
Hurka, weź jedź maszynu, ać śladowaty jego.
อยู่ยังไง ขึ้นรถขึ้นรถ ไปไหนแล้ว โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยแหกด่าน โอ้โห เห็นท้ายรถแล้วเห็นท้ายรถแล้ว เฮ้ยแล้วเราไม่มีอาวุธจะสู้อะไรกับมันเลยนะ ไอ้จอดจอด จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน โอ้โหเมายาแน่ๆเลยสายเลย โอ้โห จังหวะครับตามจับไม่ต้องสนครับ เราไปไหนแล้ว จอดปิดไว้จอดปิดไว้
Odlikso! No pas myślarym zganiać. Ale si bydlo spierejno, ać powrotny et gondra.
ไป ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย
Damala, damala.
โอ้โหปี๊ดเหลือเกิน เลื่อนยศเลย ไม่ต้องตกใจครับทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ เฮ้ย คืออะไรวะ อ๋อกลับมาที่ชายแดน โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนเออ ตรงมาข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ้าว ปิด อุ้ย ใครสปอนต้นไม้ไว้ตรงนี้เนี่ย ปิดก่อนได้ไหม แสบจริงๆ คือแบบขับแหกด่านน่ะ ไม่ใช่ทางนี้แหละ ข้ามสะพานละ คือแบบโห ร้ายเกิน อ๋อ มันร้ายเกินไป เอ้ยใครโทรมา
Wariszu! My zatarisli radiosljaza z naszym bojców brigadu ać lasu pilnikownaja. Aj, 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 aj. Lišto nie dapto nehoroszo.
อาวุธไปด้วย
Hurko, weź tambro ać kontrolni ilio widactwa.
เฮ้ยงานนี้
Kuresu Sorokin a smożnijewa. Pochwyćta aruzniki za paspolu.
แต่ว่าผมยังมีไอ้นี่อยู่นะครับท่านผู้บัญชาการ ผู้จัดการผมยังตรวจอยู่เลยนะครับ อาวุธที่โต๊ะ อาวุธไหนอ่ะ อุ้ย งานนี้มีปืนด้วย
Towarzyszu, ać tramoj sebia.
เดี๋ยว เก็บได้ไหมของบางอย่าง อ๋อ ของบางอย่างน่าจะเก็บได้นะ อันเนี้ยเก็บไปก่อน มา อุ้ย งานนี้มีปืนนะครับ คนป่ามีเอ้ยตำรวจมีปืนนะ ไปเลยไปเลย รีบไปเช็ค
Szulek. Eto prabotny aparatnio problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
ทางไหนไปไหน ลงเรื่อยมาก็ตรงไปก่อนสิ ใช่ไหม โอ้ยโอ้ย มันจะมีทางร่วมทางแยกอยู่ บอกพี่อย่าเพิ่งเมารถนะ งานนี้ภารกิจเร่งด่วนของท่านผู้บัญชาการเลยนะเนี่ย วันนี้ พอเราเพิ่งไปจับไอ้นั่นมา โอ้ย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  อุบัติเหตุครับ ถนนมันลื่นครับ เอาละครับมีปืนแสดงว่าต้องได้ยิงกันแน่นอนครับ อุ้ย อีกแล้วอีกแล้ว มา
Ilio budra pahal, porocznego sumielstwa.
เฮ้ย
Nie tab to uwarić. Staršina Gavrilov estio zazdro kriminalov. Ačni ta aralać. Ajo madro uswiadomica inspektora ili incidiente.
ฮะ ฮะเอา เวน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  อะไรวะ งง
A traboj, wariszu! A karistańska was trebuje!
เดี๋ยวจะทำอะไรเลยมาถือก็โดนยิงเลย อ๋อจบกันซื่อๆอย่างนี้นะ โอ้โหนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คือแบบตอนจบนะครับโอ้ย นะ จบกันแบบนี้ครับ โอ้โห นะครับ เอาละครับก็ ลุล่วงมาแล้วครับสำหรับเกม Contraband Police นะครับก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยนะครับ